ตามว่าสมัยนั้น อ่าปู่ หรือตาสอนใครไปบ้าง
อาจารย์ครับ ยันที่ อยู่ในคลิปเนี่ยมันยันอะไรครับเนี่ยอาจารย์ฮะ
ยุงตัวเมีย
เฮ้
ยุงมันร้ายกว่าเสือ
มันร้ายกว่ายังไงล่ะอาจารย์
เข้าขนาดสมิงหอยอ่ะอ่า
ปะโทขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
อ่าเสือโหยเนี่ยรอตะปบสมิงหอย
ครับผม
อ่าพอเจอสมิงหอยเนี่ยเสือโหยเสร็จเหมือนกัน
โอ้โห
ใช่ไหมเจอขมิบแต่ละทีโลกทั้งใบแหลกแตกเป็นจุ่ม <laughs> เคยโดนหอยกัดนะ
โอ้โห
หอยไม่มีฟันนะแต่กัดเจ็บ
อาจารย์มีร้านหมดร้านสิ
ฮะ
มีร้านก็หมดร้านสิโดนหอยกัดอ่ะ
เอาแน่นอน
ปะโถ
ก็ถามมันน่ะเคยขี่จักรยานไหมเคย
อืม
เวลาขึ้นจักรยานปั่นจักรยานแล้วเป็นไงเลี้ยวซ้ายทำไงมันก็โบกมือเลี้ยวซ้าย
อ่า
เอ้ยเก่งแม่นี่ได้ได้ไปขับขี่มาแน่นอนเลี้ยวขวาโบกมือขวา
ครับ อาจารย์ผู้นำโลกมหาบุรุษที่ว่าแน่ยังไพ่เหรออาจารย์
แพ้หมดเลยแหละ
แพ้หมดเลยเหรออาจารย์
แพ้หมด
ปาด
ใช่ไหม
โอ้โหตาย
พอไปเลียหอยมันได้เสร็จเลย
ครับอาจารย์เข้าทางมาเลยนะ
นะ เข้าทางจะจับละเลงหน้าจุ่มเจอไม่ให้เสร็จนี่ถือเป็นเป็นสุดยอด
อาจารย์เมื่อ เมื่อมันมาบวกกับเลขยันคาถานี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะอาจารย์พวกเนี้ยมันมาบวกกันนะ
มันก็ทำให้มันแรงขึ้นไง
มันแรงขึ้นกี่เท่าตัวล่ะอาจารย์
โอ้โหแล้วแต่คนใช้
แล้วแต่คนใช้เลยเหรออาจารย์ฮะ
แล้วแต่คนใช้
มันอยู่ที่ว่าใครจะใช้เป็นหรือไม่เป็นใช่ไหมอาจารย์
ถูก
บางทีเอาไปแบบโง่ๆก็มีนะอาจารย์ฮะ
อ้าวบางคนทำไมนอนเฉยๆไม่เด้ง
อ่าอ๋อ
แล้วทำไมบางคนโอ้โหเด้งสุดยอดไฟแลบเลย
เข้าใจครับอาจารย์อ๋อ
อ่ามันเด้งจนหักนะเคย
นี่จนหักเลยเหรออาจารย์
เอ อเอ็นเอ็นเอ็นหักนี่หมดสภาพเลยนะ
โอ้โหตายแล้วงานนี้ โอ้โห
ใช่ไหมใช้งานไม่ได้
ครับผม ครับ อาจารย์ยันยันยันตัวนี้สำหรับผู้หญิงเอาไว้ <laughs> เอาไว้เล่นพวกเสียเหรอครับอาจารย์ฮะ
ถูก
โอ้โห
อ่าเพราะว่ามันเป็นของฤาษี
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ
อ่า
ใช่ไหมอันนี้มันของนอกลัทธิ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
นั้นพวกฤาษีเขาไม่จำกัดมีฤาษีมันก็ถือศีลสิบแบบนี้น่ะ
อืม
ใช่ไหมทำอะไรก็ได้
ครับผม
มา
คือเอามาช่วยในทางเอ่อทางโลกิยะโดยตรงนะอาจารย์นะทางโลกนะ
มันเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าการเรียนเนี่ย ใช่ไหมมันมีมาสองสองแบบ
อ่า
ใช่ไหม
ครับผม
สองแบบก็หมายถึงว่าในสมัยนั้นเอ่อ พวกที่ ฤาษีจะเป็นผู้สอนเขาเรียกครูเวท
อืม ครับครับครับ
ครูเวทใช่ไหมเอ่อตักขศิลาลัทธิสาป่าโมกสองลัทธิเท่านั้น
อืม
อ่าเขาเรียกอ่ามหาวิทยาลัยเปิด
ครับผม
นั้นพวกลูกพระราชาหรือคนรวยพ่อค้าวานิช
อืม
พวกมีอันจะกินต้องมาเรียนเพราะว่าพวกนี้คิดเป็นหน่วยกิต
อืม ครับ
นั้นต้องส่งเสบียง นั้นจะไม่สอนจันทาน
อืม
จันทานก็คือชนเผ่าดั้งเดิมของอินเดีย
ครับ
ที่ถูกยึดมาแล้วเขาไม่ให้เกิดเขาเอาไว้ใช้แรงงาน
อืม อืมฮึอืมฮึ
ใช่ไหมนั้นเขาไม่ให้พวกนี้เก่งกาจขึ้นมา
ครับครับผม
นั้นแอบเรียนไม่ได้แอบเรียนตัดนิ้ว
โอ
เขาไม่สอนเขาไม่สอนจันทาน
้ ครับผม ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เสร็จจันทาน
อืม
เพราะจันทานหุ่นดีมาก
อืม ครับผม อาจารย์แล้วคนผู้หญิงถ้าเขาอยากจะได้ยันพวกนี้ไว้ที่ตัวเขาต้องทำยังไงล่ะอาจารย์
ก็ต้องมาเช็คดวงชะตาก่อน
ว่าใช้ได้ไม่ได้
เออใช่ไหมเช็คดวงชะตาเสร็จแล้วเขาก็ต้องล้างอาถรรพ์ในตัว
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วก็ชูดวงหอยใหม่
อืมฮึอืมฮึ
นั้นหอยดวงตกอ่ะ
ครับอาจารย์
มันมันก็หากินไม่ได้
โอ้
ใช่ไหมทีนี้ถ้า หอยดวงไม่ตกเนี่ย ใช้งานมันก็เรืองฤทธิ์
อาจารย์ฮะ แล้วมีคำถามมาบอกบอกถามมาว่า สามารถใช้กับพวกยุโรปได้ไหมพวกฝรั่งตาน้ำข้าวครับอาจารย์
ได้หมดอะไม่ต้องลงที่ตัว
อ่า
ลงที่ยกทรงเกงในก็ได้คนเราจะไปทำเสียงให้มันติดคุกทำไมอ่ะ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหม แต่ว่าเกงในต้องขอใช้ของใหม่นะ
อ
ของเก่าไม่ไหวเป่าแล้วมึนเดี๋ยวตลก
ืม โอเคครับผม